สวัสดีครับพ่อเสาสวัสดี
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
พ่อสาวสวัสดีค่ะ
พ่อเสาฝันแม่นครับ เอฟ ซี ตามจนพบจนพ้อเนาะครับเนาะอยู่ทงไห่ทงหน้าครับอันงวดที่ผ่านมามีโชคบ่ครับพ่อเสา
มีโชคอะครับ
ครับผม
อ่า มีโชคเพิ่นมาบอก
สามเจ็ดบ่ครับว่าหั่น
ครับ อ่า สามเจ็ด
ครับผม
มาบอก ฝันคิ้วฝันว่าเพิ่นตั้งมาบอก
อืม
ไปหันไปนี่เพิ่นว่าทำความดีเพิ่นว่า
ครับ
อย่าไปลบหลู่ผู้อื่นเพิ่นว่าซั้นนะ
โอ้ครับ
อืมเพิ่นก็ว่า บอกเลขคันบอกเขาเจ้าทำความดีจั่งซี้สิบอกเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่านะ
ทำความดีแล้วก็สิบอกถูกเรื่อยๆ
ครับครับ
อืมครับ
บ่ได้ไปบังเบียดผู้ใดว่าซั่นซะความหมาย
โอ้ครับๆแนวนี้เนาะ
อย่าไปป่วยเวลาผู้นั้นผู้นี้ว่านะเพิ่นว่า
ครับ
คันทำตัวดีก็สิมาบอกเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่า
โอ้
อ่า
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นว่า
ครับเพิ่นมาบอก
เอาเอางวดวันที่หนึ่งนี่ครับวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับ
อ่า
แม่นไผ
ฝันว่าจั่งใดคะ
แม่นไผมาบอกฝันแนวใดครับ
ฝันว่าแม่หญิงสองคนมาบอกครับ
แม่หญิงสองคนมาแต่ไสครับ
เพิ่นจักเพิ่นมาแต่ไสแล้วเพิ่นนั่นใส่ซิ่นลายไทย
โอ้
ใส่ซิ่นลายไทย แบบสมัยโบราณนะครับ
โอ้ผู้หญิงคนโบราณ
ครับเพิ่นหาบกะต่าหวาย
ครับ
มาขายของนี่ล่ะ มาบอกซื้อเด้อเพิ่นว่า อั่น สี่แปดเพิ่นว่าซั้น
สี่แปด
ครับ
อืม
สี่แปดว่าซั้น
เดี๋ยวจดจดจดแอดมิน
อา
สี่แปดนี่เลขสองตัว
แล้วก็ อ่า สองตัว
สามตัวล่ะครับตัวไหนครับ
จักเพิ่นบอกเท่านั้นครับ
สี่แปด
ครับเพิ่นบอกสี่แปดเท่านั้น
อื มเสียดายเนาะบ่ได้สามตัว
จักเพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นก็มาบอกแต่ตอนนั้น
ครับ
ซื้อเอาเด้อสี่แปดเพิ่นน่ะว่า
ครับ
เพิ่นก็บอก
แม่หญิงแม่หญิงคนโบราณแปลกหน้ามาเลยเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นแปลกหน้าเพิ่นหาบของขาย
ครับ
ขายแบบกะต่าหวายใส่ซิ่นมี ลายไหม สมัยพ่อแต่แม่นะมี มีตีนซิ่นน่ะนะ
ครับ
ซิ่นหมี่น่ะ
ครับแนมขึ้นมาเบิ่งกล้องแหน่จักหน่อยตัวครับเออ <chuckles>
<laughs> อา แต่ว่าจักสิส่ำใดล่ะเพิ่นมาบอกก็ตามเพิ่นเว้าซะก่อน
ครับผม
เพิ่นมาบอกเรา
อืม ครับ
จักสิเก่งหรือบ่เก่งก็ลองเสี่ยงเบิ่งเอาก่อน
อืมครับ
อา
แต่ผีเจ้าที่เจ้าทางที่ผู้ชายบอกว่าให้ทำความดีที่มาบอกสามเจ็ดนั่นเพิ่นมาอีกบ่ครับ
ครับ ครับ บ่ทันมาครับ
เพิ่นมา
มาแต่เที่ยวก่อนนี่น่ะ
อืม
ยังบ่ทันมา
บ่ทันได้มา
โอ้ครับ
เพิ่นว่าอย่าไปลบหลู่ผู้นั้นผู้นี้ อย่าไปอันนั้นเขาว่าซั้น ผู้ใดเขาว่าหยังก็อย่าไปว่าเขาคืนเพิ่นว่า
เสยเลย
เฉยเลย
ครับ
เพิ่นว่า
ทำความดี
ทำความดีเข้าไว้ว่าซั้น
อืมเข้าวัดใส่บาตรใส่นั่นใส่นี่เนาะ
ครับครับครับ
ก็ต้องมาติดตามอีกเนาะ
ก็ต้องติดตามอีกเดะนี่ครับ
เพราะว่าต้อง ต้องท่า
อันไปนอนอยู่ไสครับนี่ฝฝันฝันฝันเห็นอันผู้หญิงนี่
ไสเกาะ โอ้ย นอนอยู่นี่ล่ะ มาเลี้ยงควายก็เลยนอนคันนานี่ล่ะครับ
โอ้ไปเลี้ยงควายนอนอยู่คันไถนาเลย
ครับครับ
อืม
นอนตากแดดยามมื้อเช้านี่ล่ะ
มันลมเนาะ
มันลมก็เลย นอนเบิ่งนอนไปนอนมาก็เลยฝันไปซะแล้ววานนี้
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบอก อย่าไปปล่อยเวลาอย่าไปว่าผู้นั้นผู้นี้เพิ่นว่าทำความดีไว้เพิ่นว่า
ครับ โอ้ ครับ
คือจั่งบ่ได้ไปปล่อยเวลาไผจะว่าอยู่
ยังบ่ได้ไปลาไผจักเทื่อบ่
ครับครับครับ
<laughs> ครับ
อา
สี่แปดแปดสี่ครับกะนำเนาะ
ครับครับครับนำแหน่จักเพิ่นสิเก่งส่ำใดก็บ่ทันจักมีแต่เพิ่นมาบอก
ครับ ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่เห็นฝันเห็นผู้หญิงเนาะ
ครับครับครับ
อ่ะ
อาๆ
ถือนะครับ ถือนะครับ ถือให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจอเอาไปมีโชคใหญ่นะครับสี่แปดกับพ่อเสาครับ
ครับครับครับ ครับครับ
เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับมาพี่ครับพ่อเสา
อาสวัสดีครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อเสาของเฮาครับเพิ่นมาเลี้ยงควายอยู่ตรงไฮ่ตรงนา
ครับ
มีแนวทางฝันดีฝันเด็ดก็เลยเอาไปฝาก เอฟ ซี เลยครับงวดวันที่หนึ่งครับเนาะมื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ